มหาหมีโดนท้า คนไร้สมอง ไปท้าคนมีสมอง มีความรู้แบบโคตรมีความรู้ ทุกคนไหมเวลาอ้ออ้อนั่งในรายการ เวลาอ้อฟังพี่มหาหมีพูดเนี่ย เชื่อป่ะอ้อขนลุกตลอดเลยคือแบบ เป็นคนที่พูดเรื่องพระไตรปิฎก พระสูตรพระสงฆ์พระสูตรนี่ คือแบบเฮ้ยเรารู้สึกเราอยากจะเข้าไปแบบไปศึกษาเลยอะ เข้าสารนะคะ แต่งตัวให้เรียบร้อยค่ะ ห้ามนั่งไขว่ห้าง ห้ามเปิดเสียงโทรศัพท์ห้ามเล่นห้ามเล่นโทรศัพท์เด็ดขาด โอ้โหเก่ง คือฟังแล้วแบบโอ้โหกูอยากไปศึกษาแหละอ้อเลยบอกเฮ้ยพี่หมีอ้อจะเรียกไงพี่หมี พี่หมีทำคลิปลง ติ๊กต็อก ได้ไหมอ่ะ สอนแบบเอาประวัติต่างๆ เอามาลงให้ประชาชนทราบอ่ะ คือฟังแล้วแบบ อินตลอดเลย คืออ้ออ้อออกรายการอ้อไม่ต้องพูดเลยก็ได้ แต่ฟังพี่หมีพูดแล้วแบบ เฮ้ย มันโคตรได้ความรู้เลยอะค่ะ จำได้ทุกตัวอักษรน่ะ แล้วทนวยฝั่งนั้น จะเอาอะไรไปสู้เขา ฮะ เอาอีหยังไปสู้เขา สมองมีอยู่ซ้ำนี่ ฮะ ของเขานี่มีความรู้แบบหืม เวลาที่ฟังพี่มหามีพูดคืออ้อแบบ โอ้โห คืออยากศึกษา กูอยากจะไปใส่ชุดขาวเข้าวัดสักวันแล้วแบบนั่งสมาธิพี่หมีพูดมา คืออยากแบบ เฮ้ย เป็นคนที่พูดแล้วเรารู้สึกเราอินกับ กับหลักคำสอนน่ะ ถ้าลองเรานั่งสมาธิแล้วพี่มหาหมีพูดอ่ะ เธอคิดดูว่าเราจะสงบแค่ไหน เสียงนุ่มนวลความรู้เต็มที่ กับอีกคนนึง อะไรอ่ะ ความรู้ไม่มี แถอย่างเดียว ปากก็น้อยเท่ารูเข็มแหละ หน้ากระซีดเท่าพีจูอ่อนแหละ เออ ไม่ได้บูลลี่ จริง เหมือนฟ้ากับนรกอะค่ะ คนนึงเหมือนเป็นเทวดา อีกคนนึงนรกเลยค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ยมบาลนะ ใต้คุมนรกกูนะ เอาองค์ความรู้อะไรไปพูดกับเขา ไปท้าทายไปไหม เขาตอบคำถามได้หมดเป็นไงหน้าหงายไหมจ๊ะ ยิ่งพูดก็ยิ่งเข้าตัว ยิ่งพูดก็ยิ่งดูโง่ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง นะ ไหนดูซิ ว่า โอ้โห มีแต่อันเดือดเดือด มีแต่อันเดือดเดือด โอ้ มหาหมีตอบแบบเด็ดอะ ดูแลสมเพชจังวะ จริง ดูแลสมเพชสมเพช เอาอีหยัง เอาอีหยังไปสู่มหาหมี เอาอีกแล้วอันนี้อ่านตามข่าวนะเอาอีกแล้วธรรมราชโพสเดือดท้าไฟมหาหมีด้านทนายนันชัยเคลื่อนไหวทันที มีประเด็นให้พูดถึงไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียวนะคะสำหรับทนายธรรมราชสารปัญญานะคะทนายความของกลุ่มเชื่อมจิตล่าสุดเนี่ยโพสต์ข้อความระบุเรียนท่านมหาหมี ถ้าท้าผมดีเบตผมถามท่านเพียงคำเดียวว่าในพระไตรปิฎก เถรวาทมีเนื้อหาระบุเรื่องความเชื่อไว้หรือไม่ถ้าท่านไม่ตอบหรือไม่กล้าตอบในประเด็นนี้ท่านควรหยุดวิพากษ์วิจารณ์ได้แล้วนะครับ ขอหัวเราะไม่มีเสียงได้ไหมคะ หายใจเข้าลึกๆก่อน ก่อนจะอ่านข่าวนี้แล้วมันจะปอดโยก จากนั้นได้โพสต์ข้อความในคอมเมนต์อีกหลายข้อความว่าเห็นท่านทนายมหาหมีมีความรู้ในพระไตรปิฎกเถรวาท นะคะชอบยกขึ้นอ้างอยู่เรื่อยๆจึงขอให้ท่านได้ชี้เพื่อความกระจ่างในประเด็นนี้ด้วยครับ เดิมที่ผมไม่เคยพูดถึงมหาหมีเลยแต่เมื่อมหาหมีมากล่าวหาผม เลอะเทอะผมจึงต้องมีคำถามนี้กลับไปทางมหาหมีครับ เชิญทุกท่านร่วมแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ได้เลยครับระหว่างรอท่านมหาหมีมาตอบ อย่าบล็อกสิคะ อย่าปิดกั้นคอมเมนต์นะอย่าเลือกคอมเมนต์อย่าเลือกปฏิบัตินะคะ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยนะคะมาคอมเมนต์กันสนั่นสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวเช่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเข้าข้างเลย ยิ่งดันทุรังยิ่งพัง ไปเจอหน้าไม่เก่งต่อหน้าอย่าเก่งแต่โพสต์อ่าคอมเมนต์นะคุณทนายก็ไปออกรายการคุยกันเลยครับประชาชนจะได้จะได้รู้และเข้าใจเพราะว่าคุณทนายเป็นทนายของลูกพระพุทธเจ้าด้วยและคนและคนอินเดียจะได้ทราบว่าลูกพระพุทธเจ้ามาเกิดที่นี่ โอ้ย
ก็สั่งอย่างตรงนี้เลยนี่
ขออภัยค่ะลูกสาวก็มาสั่งขี้มูกไงเนี่ยเขาสั่งขี้มูกไง สั่งขี้มูกเพื่อจะเอาไปปั้นเป็นลูกพญานาค น้ำอิงมาได้จังหวะเลย หนู หนูอยากเป็นลูกพระอนาคามีหนูก็ไม่บอกละลูก นั่นไง เตอร์ปิดประตูเข้าหน่อย เตอร์หยุด ไปไกลๆเลยแต่ละคน นะไม่ต้องมามีดนตรีหรือหรือสั่งขี้มูกเลย เอาต่อ คอมเมนต์ต่างๆนานานะคะเก่งค่ะ ปากนี่เก่งมากเลยค่ะต่อหน้าครูกะปิเนี่ยไม่เห็นเงาเลยนะคะเดี๋ยวก็หิวข้าวอีกนะ ด้านทนายอนันต์ชัยด้านทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะคะประธานมูลนิธิกองทัพธรรมเคลื่อนไหวทันทีโดยระบุว่าไม่ต้องถึงมหาหมีปรริญญาธรรมเจ็ดประโยคหรอกครับผมตอบแทนเองครับเพราะผมเป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์มหาหมีไม่ต้องถึงอาจารย์มหาหมี นะคะศรัทธาหรือความเชื่อในพระพุทธศาสนาเถรวาทเนี่ยที่ปรากฏในพระไตรปิฎกมีสี่อย่างก็คือหนึ่งกรรมศรัทธาเชื่อกรรมเชื่อกฎแห่งกรรมเชื่อว่ากรรมมีอยู่จริงคือเชื่อว่าเมื่อทำอะไรโดยมีเจตนาคือจงใจทำทั้งรู้ ย่อมเป็นกรรม นะคะคือเป็นความชั่วความดีนะคะมีขึ้นในตนเป็นเหตุปัจจัยก่อให้เกิดผล ก่อให้เกิดผลดีผลร้ายสืบเนื่องต่อไปการกระทำไม่ว่างเปล่าและเชื่อว่าผลที่ต้องการจะสำเร็จได้ด้วยการกระทำ
ผ่อนกี่โมง
มิใช่ด้วยอ้อนวอนหรือนอนคอยโชคเป็นต้น สอง วิปากะศรัทธา เชื่อวิบากเชื่อผลของกรรมเชื่อว่าผลของกรรมมีจริงคือเชื่อว่ากรรมที่ทำแล้วย่อมมีผลและผลต้องมีเหตุผลดีเกิดจากกรรมดีผลชั่วจะเกิดจากกรรมชั่วสาม กัมมัสสกตาศรัทธาเชื่อความที่สัตว์มีกรรมเป็นของตนเชื่อว่าแต่ละคนเป็นเจ้าของจะต้องรับผิดชอบ เอ่อเสวยวิบากเป็นไปตามกรรมของตน สี่ ตถาคตโพธิศรัทธาเชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งพระคุณทั้งเก้าประการตรัสธรรมบัญญัติวินัยไว้ด้วยดีทรงเป็นผู้นำทางที่แสดงให้เห็นว่ามนุษย์นะคะคือเราทุกคนนี้หากฝึกตนด้วยดีก็สามารถเข้าถึงภูมิธรรมสูงสุดบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ดังที่พระองค์ทรงบำเพ็ญไว้ โอ้โห เขาจะรู้เรื่องไหมคะพี่เปียกขา